หรือไม่คือ Free Fire ใน Free Fire ที่เออ
เอาตัวนี้มา
ไม่มีแต่เซิร์ฟ
โร
นะครับทุกคน อันนี้นะครับเราก็เล่นกับเพื่อนนะครับทุกคน อืม เราจะไปเปิดไมค์ด้วยกันโอเค ลงใส่ลงใส่ คลิปนี้มีภาษาอีสานนะครับทุกคน มากเนี่ยมากเนี่ย ผ่านผ่าน โอ้ยไม่ซอดไม่ซอด โอ้ยไม่ซอดวะ ปิดไหมเนี่ยปิดไหมเนี่ย ไม่มึงสอดวะ มึงบ่สอดที่ใส่จี๊ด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 อยู่ดิ โอ้ยเสียบดาคลิปหาย มาแล้ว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  ปิดไม่เปิดไม่เนี่ยพัด วันนี้อีก ฮัลโหลบักคำพัด หัวนี่ไหม เราจะไม่สนใจนะทุกคนเราจะไปเล่นต่อเลยนะมันมันไม่ปิดไม่เปิดไม่ไม่มันช็อตมันจะทำให้คลิปไม่มีคุณภาพ อัพเสร็จปุ๊บคลิปนี้เราจะไม่ตัดต่อโดยใดๆทั้งสิ้นนะครับเราจะ อัพลงเลยทันที อือฮึ ผมไม่ลงคลิปมาสี่วันแล้ว นี่ก็วันที่สิบแล้วนะครับทุกคน วันที่สิบสามผมก็ไม่ได้ออกมาผมก็จะเปิดเทปโอ้
มีไผเรียนที่เก่าบ่เนี่ย
โคตรเกลียดเลยครับ
เห็นหลายคน ลงไม่หมดนะครับ พ่อปอด
เราจะไม่เล่น เอ พี สี่สิบ นะครับ เราจะเล่นลูกซอง อืมลูกซองอะครับ
ไม่โดน
ต้องการลูกซองอะครับ
ไปโดนก็ม่วง
ลูกซองเอ้ยเป๋าหนึ่งฉันก็เอาไปไหนแล้ว เอา เป๋าหนึ่งให้ครับทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตรงนี้เรา คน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  คนข้างหน้าคนข้างหน้าคนข้างหน้า
กูขายเลยแม่ตัวนึงไหม
แต่ครับทุกคน เพื่อผมเป็นคนฟาร์มของช้ามาก นะครับทุกคน
ขายตัวนึงแล้ว
ที่แบบช้าช้าช้ามากๆอะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะทุกคนมันทำเพื่อคลิปเราก็ทำได้
ใช่
อาจจะไม่ได้โหดมากนะเพราะว่าช่วงนี้อืมเล่นบ่อยแต่ว่ากาก
นี่อย่าบอก โอ้เราได้ยินอย่าอย่ามีคนมีคนคุณทำไหม
กาก
เออ
บนเขาแตกครับทุกคน สวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยี่บ้านแล้วยืน
โอ้โหมอไซค์ มาแล้วทุกคนมามาต่อต่อเราจะไม่มาแซมัน
ลูกเนี่ย อาจจะมาเล่น
จะขึ้นไปเก็บของนะครับทุกคน
กูไม่ดื้อกู
ทำไมมีความกระตุกกระตุกครับ แย่งกระตุกเลยครับตอนนี้
กู
ใช่เปล่า
กูเขาเบียวน้ำบอกนั่นเนาะ ตายเลย อีเนี่ย
เป๋าหนึ่ง
นี่ยาวะเนี่ย
เอาเก็บมาให้หมด
เอามาเอามา ต้องเก็บไปทำกันดี
เก็บให้หมดนะครับทุกคน ทิ้งเลยเก็บมันจำเป็น
เอาเลยนะเพื่อน
เก็บได้ ซองอ่ะครับเออ
นี่หลุดหมดเลย
เก็บเฉย โอ้
เอามาอย่าอย่า
ตัวละครเขาจะแดกครับทุกคนขนาดตรงตรงนี้มันยังเก็บเลย
เอามา
เออ
กูเนี่ยกูอะไร
เออคนคักๆเลยจะนี่นี่ โอ้โหเนียนแล้วพ่อหนุ่ม
อันนี้เลือดกูรอด
อีเค
คนอยู่ไหนวะ เอากูไม่เห็นแม่เหรียญคืนนึง
สโคปซีสโคปซีปะครับ ไปเสียวไปเสียวสโคปซีสโคปซี เมาสโคปซีนี่ พี่พี่เมาเมา
อุ้ยปืนกันจะเด็ดเลย
อืมทุกคนเออ
เอาไปเอาไปเดี๋ยว มึงอย่า
นอกมึงแกกแล้วนะเนาะ เราจะไปถอละครับทุกคน
ที่หนึ่งเนาะตานี่เนาะโอ้ย
ไม่สิ
บ่ลงบ่ลงบ่ลง
จะเริ่มยิงมันเลยนะครับทุกคน
มีไผบริจาคกับคุณดำกันบ่เนี่ย
ไหวนะบ่มี
อย่างนี้ บริไง เออขอบคุณหลายๆเพื่อน
เป็นไงครับทุกคนคือผมผมไม่ได้ทิ้งอะครับ <laughs> เดินไปเจอพอดี
ไผ
มาได้ไอวอลสี่ลูกครับทุกคน ถือว่าดีมากเลยนะครับ เราต้องเก็บไอวอลไว้เยอะๆ เพราะมันจำเป็น
หมื่นว่ะ
หมายเลขสี่ไม่เดินตามมาครับ
เอ็มยอกว่าเป็นนักดนตรีใหญ่
เฮ้ยอย่าลองพี่อย่าลองพี่อย่าลองพี่ ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
เฮ้ยมีคนมีคนมีคน คนที่บ้านเอวเด้อบ้านบ้านนี้เลย
บ้านไหนบ้านไหน
เราเรียกว่าคุณตาตาย
ไม่มีนะครับทุกคนคือแบบมันมั่วครับ งั้นบอกว่ามีคนเราจะลอง ขึ้นไปดูไหม ไม่กล้าเสี่ยงอะครับ
คนที่ปากกา
ตายเนี่ยเด็กกระโปงนะ โอ้เจอแล้วเจอแล้ว บ้านบ้านทะลุบ้านทะลุ ไปไหนไปไปไหนเจ็บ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 ครับทุกคน
แปะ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 นี่นะวะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ก็มาดิครับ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  เหมือนหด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  อือหือ ก่อสามเกือบแตกอะครับ ก่อสามสี่แตกแล้ววะ นี่คือการยิงคนบ่แม่นยิงบอทบ่เล่นมั่วทั่วไป
โอ้ยไอ้เหี้ยตัวนึงอ่ะ เฮ้ยคนยิงกูยิงกู
โอ้สองทางเราขึ้นไปก่อนนะครับ
ยิงบางหนึ่งบางหนึ่ง ทางตายคุณอ่ะ
อยู่ไหนวะ
ไม่รู้มันไม่ไหว
เห็นตัวอยู่แอร์ดรอปตัวเดียว โอ้เจอแล้ว บ้านเอลบ้านเอลบ้านเอล
มันกำลังมาพี่มันกำลังมาพี่ขอเลือดเลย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 เร็วเร็วเร็ว เลือดมาเลือดมา
โอ้ สามแตก
เลือดมา เอามา เลือดเลือดเลือด บอกมันมันกำลังออกมันกำลังออก
อยู่ไหนวะ หกคิวอะครับทุกคน
เร็ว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  เร็วเร็วถอยไปเร็ว โคตรเมงก็ถอยไปวัดเลย โอ้ต่อออกไปหลายเพื่อน มันมันมันโยนมันไปไป
โอ้
เฮ้ยเปรี้ยวไหม แต่ว่า
มาซอยในนี่แม่มันไปแล้วนี่
ไปเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดก่อนมึงยางเข้าไปไหนก็เป็น มันมาหรือไม่อุ้ยเด้อ
ทุกคนครับ เราตายแล้วนะครับทุกคน เราจะมาดูทีมเล่นนะครับทุกคนว่าจะได้ที่หนึ่งหรือไม่นะครับเออ
เอา มันมาหรือไม่
ไปดูกันเลย
ไม่เห็นมาหรือไม่
โอเค
สองตัวกูดิ มึงเรียนหนีก่อนไปเรียนหนีก่อน ไปหนีไปไกลๆก่อนไป
อย่านั่งนิ่งอย่านั่งนิ่งมันอยู่เทิงภูเขาสองตัว
มึงยังมาอยู่นี่มันเห็นที่เท่าอยู่มั้งเนี่ย
เออ
เออหนีไปเขาเห็นแล้วเท่า
แดนละ อย่าไปง้อเด็กน้อย
โอ้โห รถแห่ ของแท้
นี่แน่นอน
ข้างบ้านมันนะครับทุกคนเป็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 นงานบวชนะครับ
ก็หมายถึงมึงผู้เดียวแต่ ขอเรียบนะ
หัว บ่ให้บ้อง แต่ง
ขอเลยถ้าบอกอีหลีขอเรียบนะ
เป็นหัว
กูบอกสุภาพเลย กูบอกสุภาพมึงเลย เออมึงเรียนซะ
ดูนะครับ
มันมีคนอยู่กับแม่ไม่ยืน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 มันมี
ว่าเขาจะเจอคนหรือไม่
มันมีกับแม่เมีย
<laughs> เขาไม่เห็นครับทุกคน
อุ้ยมึงเมียกูขอเห็นไม่เอาขอได้ขอได้
โอ้ โอ้ ขี้กระโปง
เอาเป็นที่มัน
ตายครับ อย่ายืนนิ่ง
โอ้ คนยังโหดโอ้โอ้ระเบิดนั่นนี่วะ อย่าเปิดแม่ให้เขายิงกันตายก่อน
ตอนนี้เหลือห้าคนสุดท้ายนะครับ มาดูเด็กกระโปรงเล่นนะครับ ตอนนี้นะครับสามลุมหนึ่งครับทุกคน <laughs> สามลุมหนึ่งสามลุมหนึ่ง มันมีการแย่งกันเรียนพร้อมซุมือนี่ มันอยู่บ้านใหญ่มันอยู่บ้านกลางคุณ โอ้ยแย่งเด็กน้อยเรียนว่าหมอนี่แหม เราจะปล่อยให้เด็กกระโปรงพูดนะครับ เราจะไม่พูดเราจะเงียบไป กล้องซุป กล้องซุปเป็นคนแย่มันเขาวงแย่มันเขาวงดักวงไว้ ขึ้นไปเทิงบุญแม่ไปกันวงไว้ ไปแม่ไปแม่มันเปิดจุดแล้วนั่น ตาย มึงยิงหยังอีก ใส่กระสุนไว้ ตายตาย โอ้เดี๋ยวที่สองซ้ำ โอเคจบแล้วนะครับทุกคนคลิปนี้นะ